สำหรับคลิปนี้จะมาคลายข้อสงสัยนะครับ ท่อ4จังหวะ สังเกตไหมว่าเฮ้ยคอมันจะเป็นแบบถ้า2นิ้วก็คือ2นิ้วยันปลายท่อเลย แต่ถ้า2จังหวะจะเป็นแบบ เป็นงวงช้างอ่ะเป็นแบบป่องๆกวงๆอ่ะนะครับ พี่จิ๋วจะมาคลายข้อสงสัยกันครับ
อ่ะนะครับ ก็คือถ้าเป็นเครื่องแบบ4จังหวะ นะครับ ท่อมันจะยาวไปเลย วันนี้เป็น slip-on จับเสียบได้เลยนะครับ จับเสียบได้เลย เดี๋ยวพอมัน ร้อนเนี่ย มันจะทำหน้าที่ขยายตัวของมันเองอยู่ปึ๊กเลย ไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องมีน็อตไม่ต้องมีอะไรครับมีสปริงยึดแค่นั้น
อ๋อ
ทีนี้สำหรับ2จังหวะหรือว่า2ทีนะครับ ท่อมันไม่เหมือนกัน
เต็มที่ก็มีแค่บอมตรงนี้ของ 4จังหวะนะ
ใช่ ใช่
แล้วบอมพี่จิ๋วบอกว่ามันมีความไม่ธรรมดาอยู่ที่คนไทยไม่รู้แล้วกันอ่ะต่อตัว
อ่ะทีนี้ ถ้าเป็นเครื่องแบบ4จังหวะเนี่ยที่มันเป็นเส้นเดียวเนี่ยเพราะว่ามันมีลิ้นนะครับมีลิ้น ID ไอเสีย เวลาที่เขาเรียกinternal chamber เนี่ยหรือว่าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ย เวลามันระเบิดเนี่ยมันจะมีลิ้นปิดเปิด แต่เครื่อง 2T มันไม่มี ฉะนั้นนะครับเวลาเขาป้อน ID มา พอมันไม่มีลิ้นไอเสียมันก็ออกมาด้วย จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยท่อ 2T มันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ ปรากฏว่ามันรถมันไม่มีแรงแล้วมันกินน้ำมัน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่นะครับเวลาที่มันคายไอเสียออกมาเนี่ยถ้าเป็นท่อตรงๆแบบนี้ใส่รถ
อ๋อ
2T เนี่ยมันจะออกมาเลย แต่ถ้าเกิดเป็น ท่อแบบนี้นะครับ เวลามันคายไอเสียเนี่ยมันวิ่งออกมาปืด มันจะมาชนตรงนี้ พอมันชนตรงนี้ปุ๊บมันสะท้อนกลับปืดมันไปดัน ID ที่อยู่ใน ห้องเผาไหม้ให้ป้อนกลับเข้าไปนะครับ
อ๋อ คือเหมือนเก็บประจุอ่ะให้มีประจุช่วงนี้หน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะด้วยรถสองจังหวะไอ้มันไม่มีวาล์ว
มันนี่อยู่เอา
คือจากห้องเผาไหม้เนี่ยบึ้มออกมาเนี่ยคือวาล์วมันไม่มีตัววาล์วอั้นอยู่นะครับ
ใช่ ทีนี้อย่าไปมองเร็วๆ
ก็
ต้องมองช้าๆผมยกตัวอย่างง่ายๆ เอากำปั้นแล้วกันกำปั้นเนี่ย เอาของผมก่อนของผมก่อน
โอเค
อันนี้ ID
อ่า
นี่ไอเสีย
อ่า
เวลามันวิ่งออกมาเปิดไอ้นี่ก็ออกมาด้วย
อ่า
แต่ถ้าเกิดไอเสียไปชนกับนี่อ่ะพี่อาร์มยก ไอเสียผมไปชนกับนี่ แทนที่มันจะออกเลย มันสะท้อนกลับสะท้อนกลับแล้วไปชน ID ปึ้ง มันจะวิ่งกลับเข้าไป
นี่เห็นปะช่วงนี้มันป่องให้อั้นได้เห็นช่วงอันนี้ช่วงรีดอ่ะมันจะมีความแรงสะท้อนอยู่ช่วงเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
โอเคอันนี้เป็นปัญหา ที่คลายข้อสงสัยเนาะและแบบเป็น10 ปีคือเราไม่มีความรู้เลยอ่ะวันนี้ได้คลายข้อสงสัยนะครับเรื่องท่อ
ใช่
2T กับ 4T
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับโอเคครับบ๊ายบาย